อยากกินหญ้าก็กินไปก่อนเถอะแต่ครูของจริงจิตครูนะคะ สามารถลอยออกไปนอกเหนือหลุมดำได้ มีคนทั้งจ่ายเงินมีคนทั้งดีใจที่จบไม่ต้องเกิดอีก การที่ครูเปิดคอร์สจบกิจเป็นอรหันต์เนาะครูก็ ถามว่าครูก็มีเจาะจิตในจิตให้คนฟรี เจาะจิตในจิตให้คนนี่คือเลยสังขารุเบกขายานไปแล้วนะคนที่สามารถพูดเรื่องเจาะจิตในจิตได้คืออะไรรู้ไหมคะคนที่เข้าจิตในจิตได้คนนั้นนะครูบอกเลยถ้าไม่ทิ้งการปฏิบัติ ยังไงก็ถึงโสดาบันค่ะ ยังไงก็ถึงโสดาบันอ๋อมีคนเอาคลิปครูไปลง FB แล้วมีคนปรามาสครูเต็มเลยเหรอก็ไม่เป็นไรหรอกนะดีแล้วมันจะได้ดังเพราะอะไรก็ครูของจริงไง โอ้ก็ครูของจริงเพราะอะไรคนปรามาสครูโทษทีนะครูก็จะบอกว่าเอ๊ะมันต้องมีคนเดือดร้อนก่อนนะเนี่ยครูก็มีคนที่เขาจบกันเยอะแยะเลยอะแล้วเขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลยเขาจ่ายเงินครูไม่เห็นเดือดร้อนแต่ไอ้พวกใบลานเปล่าแล้ว ก็อิจฉาเขาเรียกว่าใบลานเปล่าแล้วก็คิดว่าคงทำไม่ได้หรอกแล้วก็มาด่าครูทั้งนั้นที่ครูบอกว่าเออฉันให้เธอลองก่อนแล้วค่อยเธอค่อยด่าฉันเอาไหมมันก็ไม่เอามันก็กินหญ้าครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงครูก็บอกเอออยากกินหญ้าก็กินไปก่อนเถอะแต่ครูของจริง เนี่ยคนที่เขาอยู่ในคอร์สไม่เห็นมีใครไปฟ้องสักคนหนึ่งเขาก็ยอมจ่ายเงินบางคนก็ผ่อนครูครูก็แบบเนี่ยแล้วครูก็พิมพ์ถามเขาในบ้านฟ้าครูครูจริงหรือเปล่าโอ้เขาบอกว่าจริงเธอเห็นคนที่อยู่ในนี้ไหมเขาก็จบกันทั้งนั้นแหละเธอคิดว่าคนที่อยู่ในนี้เขากินหญ้ากันเหรอ แล้วเธอไม่เคยลงชื่อกับฉันแล้วเธอไม่เคยให้ฉันเจาะจิตในจิตแล้วเธอพิมพ์แบบนี้ฉันจะเอาให้เธอดูว่าเขาลงคอร์สฉันกี่คนไม่มีใครมาฟ้องฉันสักคนหนึ่ง ไม่มีใครมาฟ้องฉันหรอกแล้วเขาก็จ่ายเงิน มีคนทั้งจ่ายเงินมีคนทั้งดีใจที่จบไม่ต้องเกิดอีกยอมจ่ายแค่นี้แต่ไม่ต้องปฏิบัติอีก3อสงไขยกับอีก300,000กับที่ทุกข์ทรมานมากแล้วต้องเกิดอีกแล้วจ่ายเงินแค่นี้ไม่ต้องสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรเยอะแยะคนนี้ก็จบแค่นี้ไม่ต้องเกิดอีกแต่ว่าชาตินี้ก็ต้องทำทำทำอีกนะ ครูบอกแล้วว่าครูทำงานให้จักรวาลไม่งั้นครูจะกล้าเปิดแบบนี้ได้ไงตอนแรกครูทำทัวร์ครูไม่ได้มาทำตัวนี้หรอกแต่จักรวาลดีดให้ครูมาดีดให้ครูมาจักรวาลพูดกับครูว่ายังไงรู้ไหมวันนี้จักรวาลส่งมาแล้วบอกกับครูว่า มีกำลังแค่มดคิดจะเขย่าทั้งขุนเขาช่างโง่เขลาแท้อันนี้จักรวาลส่งมาบอกครูนะอันนี้จักรวาลส่งมาบอกครูนะ จักรวาลคือแม่ครูแม่ครูคือจักรวาลจริงๆค่ะสมัยก่อนครูก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละครูก็ปฏิบัติธรรมธรรมดา ก็ครูละเล่าหลายครั้งแล้ว หลังจากที่ครูไปกราบพระบรมสารีริกธาตุพลังไหลออกมาจากพระบรมสารีริกธาตุหลังจากนั้นจิตครูเปลี่ยนเข้าสังขารุเบกขาญาณแล้วหลังจากนั้นครูก็เพิ่มพลังนิดนึงความรู้สึกเป็นตัวตนที่มันยึดขันธ์ห้ากายนี้ว่าคือเรามันไหลออกมาเลยครูก็โอ้โห อ้าวนี่ที่บรรลุธรรมมันอยู่ตรงนี้อีกเนี่ยเบื้องบนเป็นคนมาเปิดประตูให้ครูเนี่ยหลังจากนั้นพอครูเห็นอ้าวมันเข้าจิตในจิตมันเห็นหน้าตาจิตเห็นจิตเห็นครูเห็นหน้าฝาแฝดครูเลย จิตครูนะคะ สามารถลอยออกไปนอกเหนือหลุมดำได้จิตครูเคยเห็นหลุมดำไหมที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เป็นครูอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็คือครูสมัยก่อน เคยเห็นหลุมดำไหมคะหลุมดำนั่นแหละหลุมดำอ่ะที่มันเป็นห่วงผ่านประตูมิติไปอีกมิตินึงแต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถเดินทางข้ามได้แต่ว่าต้องใช้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแหลกเหลวแต่จิตมนุษย์ร่างมนุษย์ไม่สามารถเข้าไปได้แต่จิตมนุษย์สามารถเข้าไปได้ค่ะครูสามารถเข้าไปเลยทะลุประตูหลุมดำค่ะ ในนั้นมีแต่ความว่างและสูงที่สุดครูทะลุสูงยิ่งกว่าดาวเทียมอีกค่ะ ทำไมครูถึงเห็นพลังงานทุกคนได้ ครูสามารถเห็นได้ว่าเป็นใครขนาดคนที่มาเกิดเป็นมนุษย์แบบเนี้ยครูยังรู้เลยว่าคนนี้จะต้องเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตครูก็รู้เพราะครูมีประตูมิติอนาคตอยู่ตรงนี้